เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ไอ ดี อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลยเพจแท้มียอดไลค์ห้าหมื่นขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่กับช่วงหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะฮะระดับแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะเป็น Enzo นะครับผมที่จะมาท้าผมหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะฮะเอาจริงคือผมก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะคือผมก็เป็นคนแบบหามาแหละนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครที่แบบมีนะฮะตัวไหนก็ได้นะที่ติดระดับนะครับผมนะแข็งแกร่งก็สามารถที่จะทักผมมาได้เลยนะฮะที่จะมาหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวแล้วผมจะแพ้ชนะคือไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคซึ่งในวันนี้นะฮะเป็น Enzo นะอันดับแข็งแกร่งนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะคือเฮ้ยลุ้นว่ะไอ้ตื่นเต้นนะไม่ใช่ลุ้น โอเคฮะตอนนี้คือผมรอเขาเข้าห้องมานะครับผมให้เลขห้องเขาไปละ โอเคแล้ว <laughs> คุณเพิ่งเห็นแม่งปรับได้โซเดี๋ยวผมก็ทักเขาก่อนนะดีครับ อืม แล้วต้องทักทายก่อนนะครับผมนะฮะก่อนเริ่มเกมดีครับพี่โอ้โห โอเคโอ้โห Enzo ปิงบูเตอร์ขึ้น โอเคฮะ ก็มาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะก็ ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะคุณ ผมไม่ได้จับด้วยดิตัวนี้อ้าวเริ่มอ้างอะไรยังไม่ทันเล่นเลยโก เฮ้ยใจเย็นนะครับผมนะผมไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้เตรียมเลยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดหู ไอ้พลาดไปหนึ่งที โอ้ย กูลืมไปว่ามันดึงได้ดีกว่าตัวนี้ อย่าเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน ดึงเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้อะไรกูเนี่ยมันยืนนิ่งๆเลย โอ้ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นผมลนมากตอนนี้ เอ้ยโอ้โหแม่งดึงอย่างมั่นเลย ไอ้ โอ้ยเฮีย โดนรู้สึกเหมือนโดนกดดันกันไม่รู้ไอ้เฮียเอ้ย โอ้ไม่นะ เฮ้ยเกินไปเกินไป โอเคเวลสี่แล้วฮะกลับบ้านก่อน ดึงโอ้โหมันเอาเลือดทันเข้าป้อมกูไปโอ้เข้าไม่ทันใช่ไหมมันเข้าไม่ถึงดิ เฮ้ยอะไรอะไรนี่ไง เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ยดึงโอ้โหดึงพลาดดิกู เอาดึงคลิปมาทำไมเอาเอากูเอากูเล่นอะไรกูเนี่ยเอา ผมผมยังไม่เข้ามือครับผมนะเพิ่งมาจับ อ้างแล้วกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาจังวะ กู ไอ้ชุบชิบหายแล้วกู โอ้โหดึงไม่โดนเลยกูเฮ้ยเฮ้ย โอ้กูชิบหายแล้วเออ โอ้โหกูมาเป็นไก่นิ่มๆเลยชิบหาย โอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหดูมันกดยับอ้าวดึงพลาดแบบนี้เอาเขียวกดไม่ไปอีก มันต้องเข้าใกล้กว่านี้ฮะลืมไป ผมกดช้าว่า skill จุกอ้าวเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหนี่ไงกูเรียบร้อยเลย เฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะหลุดเฉยเลย ผมง้างอยู่มันเออมึงโหดกันไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยยกดิเอ้าอะไรวะผมกด skill สองไม่ติดวะ โอ้โหเหี้ยคลิปจบป้อมด้วยสัตว์เอ้ย ผมขอแก้ตัวฮะแก้ตัวแก้ตัวเอาไปเอาไปผมยังไม่ชินผมยังไม่เข้ามือฮะ โอเคฮะรอบนี้ผมจริงจังแล้วมา ไม่ใช่จริงจังเอาจริงละ เฮ้ย ผมก็อาจจะเงียบนิดนึงนะผมขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะฮะ วัดเปล่าวัดเปล่า เฮ้ย อืมได้เลือด เฮ้ย โอ้โห กูมี execute ทำไมกูไม่กดวะ เฮ้ยเจนเจน ขี่คลิป เอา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  เอาไม่เอาไม่กลับด้วยเอาเสร็จอย่างงี้ เออ สวย execute เอาไม่กลับนี่หิวป้อมไงหิวป้อม ผมต้องตั้งใจฮะ Enzo ผมไม่รู้ออกของไงด้วยตอนหนึ่งหนึ่งเนี่ย ไม่น่าเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าหิวป้อมอย่าหิวป้อมเดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยเฮ้ย กูไปเอาแล้วเออกูหนีเลย โหโหเฮียผมยอมเสียป้อมดีกว่าเดี๋ยวตายฮะ เฮ้ยอือหือนี่ไงมาดิ มาดิ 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 อืม มันฆ่าไม่ได้ด้วย โอ้โอเมอาร์มเต็มเลยดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮียดึงอย่างแม่นเลยเฮ้ย ดึงมาดึงกลับ ไอ้ ไม่ไหววะเฮ้ยเฮ้ย โห ไม่รอดไอ้เหี้ยหนีเขาป้อมเลยกูมาดิมาดิ โอ้ โอ้ยอาร์มได้แล้วออกอะไรต่อดีวะ เจาะเกาะเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ย โอ้ยเฮียดึงไม่โดนเลยโห ไอ้เฮียพลาดชิบหายละเฮ้ย เฮ้ย หนีโอ้ย ไอ้รอดิกูเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีป้อมกูเข้าบ้านวะ เฮียอะไรกูเนี่ยกูมาหนึ่งหนึ่งแล้วกูหนีเนี่ยเจนนะผมเจน ผมเพิ่งเพิ่งมาจับไงมันยังไม่คุ้นมือครับผมนะมันยังไม่เข้ามือเลย อ่างนะอ่าง เออออกเลยดีอ่ะผมออก เกาะไฟแล้วกัน เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกเปิดก่อนได้เปรียบวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้เฮียเมื่อกี้กูดึงไม่โดนเหรอวะ อ้าวดึงพลาดดึงพลาดเหรอ ดึงพลาดแต่พี่ไม่พลาดนะน้องเข้ามาอืม มันนี่ไงนี่ไงจะดึงพี่เหรอดึงจุกอ้าวไปไหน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 ดึงพี่อะดึงไม่พลาดบอกแล้วอืม โอ้โอ้เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วนี่ฆ่าได้ตัวเดียวโม้เลยกู เรียบร้อยได้ป้อมครับผม เฮ้ยมาแล้วหนีเลือดไม่พร้อมฮะ เออออกอะไรดีไม่เอาดีกว่าขายดีกว่านะผมว่า อืมแล้วออกอันนี้ดีกว่า The Aegis มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเหี้ยอยู่ในหุ้มจริงด้วยชิบหาย โอ้โหเหี้ยแม่งโดนหลบ จู้เหรอจู้เหรอ ใช่ไหมผมผมพลาดนะผมต้อง จู้ไอ้เหี้ยกดไม่ทันเฮ้ยชิบหายละ มาดิกูก็ดึงโดนมาดิครับ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยล้อเล่นกูล้อเล่นมาบอกเอ้าเหี้ยแม่งเอ็กซ์คิวไปไหนวะกูเอ้ยเอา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 ตายนะตายนะอุ้ย ไม่เอ้ย ดึงโดนนะแต่ระยะไกลเกิน โอเคได้เดี๋ยวไอ้จี๊ดละฮะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไม่จุก จุกบ้าง เฮ้ยไม่ต้องจุกแต่ดึงไม่โดนเหรอ เรียบร้อยกูดึงโดน เรียบร้อย เออเรียบร้อยฮะ โอ้โหผมจะจบก็จบได้นะแต่ไม่จบก็ผมโค้รอบแรกผมแพ้แล้วยังไงผมก็แพ้นะครับผมนะฮะ เออเกมมันตัดสินแค่รอบแรกแล้วผมก็ไม่เป็นไรถือว่ามาวัดฝีมือหนึ่งหนึ่งเลยก็แล้วกันฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วพลาด เฮ้ยโอ้โหแล้วมันดึงโดนด้วยชิบหายแล้ว ผมพลาด โอ้ยเฮียพลาดอีกโอ้โหพลาดซ้ำสอง ดูเลือดคลิป โอเค จุ๊บโอ้โห มันอยู่ไหนของมันวะผมกลัวมันดักพุ่มอ่ะ เคลียร์คลิปตรงนี้แล้วนั่นไงกูว่าละอยู่พุ่ม โอ้โหเชี่ยมุมนี้ด้วยสัตว์ดึงไม่โดนชิบหายละเออ ไม่ต้องพูดถึงอะพลาดครับผม โอ้ยเชี่ยมันจุกอีกอะ เฮ้ย เฮ้ยอะไร หนีดิอ่าอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยไปไหน เออ ไม่ไปให้รอดหรอกมีเกิดเหรอครับเอ็กซ์คิวเฮ้ยเอ้าโอ้โหพี่เคียวโอ้โหสเต็ปสลับของว่ะโอ้กูทำไม่ได้เฉยในคอมอะ อืม โอเคครับผม ผมไม่จบฮะเพราะว่า ตาแรกผมแพ้ไปแล้ว เฮ้ยอ้าวอ้าวหนีดิครับ โอ้ย ต่างคนต่างพลาด อะไร อะไรอะไร มาดิ อืม เรียบร้อย อืมออกอะไรต่อเดี๋ยววะมันของเต็มแล้วอ่ะ ของจริงวะพี่โอ้โหอยู่แล้ว เฮ้ยอย่ายอผมอย่ายอผมผมบ้ายอฮะ โอ้ยเหี้ยเอ้า อะไรวะ ผมโดนสตันเหรอมันดึงผมโดนก่อนมาดิ ไอ้สกิลโอ้โหเชี่ย มันมันดึงผมโดนก่อนแล้วคือที่ปล่อย skill ผมมันหลุดเองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเวลามันแม่งเอ้ย โดนจบไปเนี่ยเอ้ยเขาไม่น่าจบว่าผมนะสกอร์ยังสูสี ผมขายรองเท้าดีกว่าออกขี้มั่งเลยก็แล้วกันมา อ้าวดึงโดนเรียบร้อยบอกแล้วเกมนี้เอ้ยเป็นตัวนี้ใครดึงก่อนได้เปรียบ มาใครดึงก่อนได้เปรียบผมบอกเลยใครดึงก่อนได้เปรียบใครดึงโดนอะใครดึงโดนได้เปรียบเลยตัวนี้ เฮ้ย
Collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, Only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
โอ้นะครับผมนะฮะเฮ้ยใครไม่โทรมาว่านะครับผมนะจริงๆแม่งงานนะครับผมนะแม่งคุยโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่งโอ้โหแม่งกูเล่นเลยกูเลยตั้งแต่เล่นมาแม่งโดนดึงยับยับเลยดึงไม่โดนเลยฮะโอ้ไม่เป็นไรฮะก็รอบแรกไงคือผมก็แพ้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะย้ำนะครับผมนะใครมีตัวที่ติดอ่าอันดับแข็งแกร่งสามารถทักผมมาได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย